ครูเบียร์มาสวัสดีครับครู เรามันบ้านๆแต่ละใจอยู่แล้ว TikTok คนปั่นใช่ไหมใช่ครับมันธรรมดาแหละ เอามาไปทิ้งมึงอ่ะ ผมจะเข้าไปนะแบบไม่ บี เค นะต้องทำไงแล้ว ไลฟ์คู่ไลฟ์คู่นะ ไปขึ้นคู่พี่ซิงหนึ่งก่อน
โอ้ สวัสดีครับเนน้องรัก
ไปขึ้นคู่พี่ซิงหนึ่งก่อน
อ่ะไหนลองอวยพรวันเกิดให้หน่อยทุกคนอัดวิดีโอให้ผมหน่อย
วันนี้ วันนี้วันเกิดเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันเกิดพี่
ขอให้ผมมีความสุขมากๆครับ
ครับผม
เอาไปเอาไป ขอให้พี่มีความสุขมากๆครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ ฮะ
มีงานมีเงินเยอะๆนะครับแล้วก็มีเด็กเยอะๆด้วยครับผม
ครับขอบคุณมากนะแต่ว่าอันหลังขอไม่เอาได้ไหม เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวพี่จริงๆ
ครับผม
เห็นไอ้พาร์ทบอกว่าเห็นหน้าคนนี้อยากมีสักยกพี่แน่สักยกกับผมป่ะ
ครับใช่ใช่ มันคือตัวผมไหม แสดงแทนพี่
ไอ้พาร์ทไอ้พาร์ทเก่ง
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวได้วิ่งวน
มึงแหลมมาเพื่ออะไรอ่ะสปาร์ตาคัส
รอบโรงแรมอีก
เบียร์สวัสดีเบียร์ทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่เจอกันเลยนะเดี๋ยวรอ
นั่งนั่งเล่นอยู่ครับ
เดี๋ยวรอโควิดดีขึ้นเดี๋ยว ออกไปนั่งกินข้าวกัน
ใช่ใช่
ฮะเฮ้ยเราไปต้องมาเรียนดิเราไปกินข้าวอะไรกินข้าวในร้านอาหารอะไรอย่างนี้
รอรอเจอวาเลนทีเดียวใช่ไหม
ดี
ครับ
ฮะ
ไปกินที่นู่นได้ไหม
อ่าไปกันใหญ่ได้รู้จักทั้งร้าน
ไปกันใหญ่ ไปกินไปกันใหญ่
ไปอยากกินใกล้ๆเลยใช่ไหม
ได้
อ๋อที่ที่บอกวันนั้นนะนะ
อยู่ใกล้ๆ
ได้ได้ได้
ที่ผมอยู่สองคนด้วย
ลูกค้าประจำ
ได้
แอดมินคน ไปบ่อยมากแล้วแปลงใหญ่มาก่อนอ่ะ
ไปกับเบียร์โนดลูกค้าประจำ
ไอ้พาร์ทไปลากเด็กไปใหญ่ไปเย็ดทุกน่าสงสารเขายิ่งไป
ไปทุกคืน
โอ้โห เขาทำงานจะมาทำงานเนาะก็ไม่อยากได้เขา โอ้ย อยู่คอนโดครับ น้องๆเพิ่งกลับไปวันนี้ตอนแรกน้องๆอยู่เต็มห้องเลย
อยู่ไหนพี่
วันนี้วันเกิดไง พอวันเกิดปุ๊บมันกลับแล้วตอนแม่วันเกิดมันอยู่ครบทุกคนเลยนะ
อ๋อ
แต่พอวันเกิดมันกลับทุกคนเลยกูงงมาก
ครับผม ได้
ใช่จัดไม่ได้ได้นั่งแต่นั่งกินข้าวกัน
จัดจัดวันเกิดไม่ได้ช่วงนี้
แค่นั้นเอง ดูต้นไม้ กินข้าวดูต้นไม้ชีวิตมีอยู่แค่นี้ดูต้นไม้กินข้าวดูหนัง
กินข้าวเสร็จไปกินอะไรต่อ
แค่นี้เลย อะไรคะ
นี่แหละตัวอย่างที่ดี รักครอบครัว
ใช่ครับ
ตัวอย่างที่ดีคือเป็นคนรักครอบครัวพี่ติ๊งหนึ่ง
อะไรนะ
ครอบครอบครัวตัวเองบางครั้งก็ครอบครัวคน
ฮะ ไม่มีมี
บางครั้งก็ครอบครัวตัวเองบางครั้งก็ครอบครัวคนอื่น
ไม่มีไม่มี คอนเทนต์อะไรครับอะไรแอดมินอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นคอนเทนต์
แอดมินเตะนะครับ
เนสิบเอ็ดโมงเมียแปดเด็กที่ ไปกันใหญ่อีกสิบห้าพี่ติ๊งรู้จักไหม
ต้องรู้จักหรือไม่ต้องรู้จักดีวะ
ครูบอก
จะออกแผนไหนวะ รู้รู้รู้ รู้รู้รู้ก็รู้กัน เออ ฮะเป็นอะไร
รู้รู้เราไปด้วยกัน
รู้รู้สนิทกันกินด้วยกันบ่อย เบียร์
เอาเด็กครับ
อืมสนิทกันสนิทกัน
ครับ ใช่ใช่
ปกติเลยพี่ติ๊งสายหน้าดูมีพิรุธไม่มีมี
พาเด็กไปกินข้าวต่อ
ใช้คำว่าวันนี้วันเกิดค่ะได้ได้ข่าวว่าวันนี้วันเกิดใครแอดมินเตะโหดอ๋อเตะเหรอแอดมินเตะ คนเยอะใช่ไหมห้องนู้นห้องนี้พันพันคนเอง
วันเกิดป้าป๊า
โอ้เยอะนะสวัสดีค่ะพี่เน ห้องกูไม่มีใครพิมพ์เลยทีนี้
ตอนนี้ปันเก้าครับ
พอห้องนั้นเขาพิมพ์เยอะ อะไรนะ
พี่เน
ฮะ
วันเกิดพี่ติ๊งให้ของ พี่ติ๊งเอาอะไรอ่ะ
ไม่เคยใช้ ไอ้สับปะรดอะเหรอไม่ได้ใช้
ใช้ยานั้นหมดยา
ไอ้สัตว์ไม่ถามคนที่มันใช้น่ะ มีสปาตะคัดอยู่เนี่ย แค่เอามาให้ดูเฉยๆว่านี่คือสับปะรดนะ
ใช่ใช่พี่
ยุดเยอะจังอะสวัสดีครับป้าสวัสดีครับผม
อ๋อ
take care ครูนะคะเดี๋ยวลงเดี๋ยวพี่จะลงแล้วเบียร์
อร่อยไหมพี่
เอ้ยเนเบียร์ เดี๋ยวพี่จะลงแล้วขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกัน สวัสดีครับสวัสดีครับสู้ๆ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ได้ครับพี่ ครับเดี๋ยวเจอกันพี่ ครับผมสู้ไปด้วยกัน ครับสวัสดีครับ เยอะ คนป่วย คนป่วย นอน นอนน่าสงสาร ในบ้านมีใครกินอินทผลัมไหมอินทผลัมอ่ะ อินทผลัมเนาะ กินอินทผลัมไหม อ่ะน้องอยู่ไหน กินค่ะ กินครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับผม ปวดท้องอยู่ยังเตะบ่อย <laughs> เอส แอดโคตรโอดอะ เตะโอดโหดเหมือนโกรธใครมาเลย สวัสดีสองพันคนครับ ไฮไลท์อยู่บ้าง น่ารักมากของครับ พีเคมินนี่ มินนี่ยังไม่ลงเหรอ ผมทรงนี้หน้าเด็กขอบคุณครับ เด็กก็รักเป็นนะพี่ นอนดึกจังผมไม่นอนผมไม่เคยนอนดึกเลยครับ ผมนอนเช้า นอนเช้าเห็นไหม เอฟ ซี ก็รู้ มีแฟนยัง ยังครับพอดีครูเบียร์ไม่มีแฟน นอนว่างทุกวัน กูอยู่หน้าบ้านครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะเป็นห่วงนะพวกตีนอนที่ห้าสิบครับ ในห้าสิบ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นอนน้อยแต่นอนนะ นอนจริงๆนะมานอนด้วยกันไหม พี เค มินนี่ แกล้งพวกหน่อยอยากว่าหรอนาน เดี๋ยวฟ้องครูฟังอยู่ครับ ไม้เรียวในมือสั่น ดูแลนายหญิงดีๆนะนายขวาครับผม หนูนอน ห้าทุ่มตรงครับผมดีแล้วครับผม ตัดผมแล้วหน้าเรือครับพิมพ์อะไรให้เกียรติเจ้าของห้องด้วยนะคะเราไม่เคยมีปัญหากับใครขอบคุณครับผมครับผมครับ พูดดูอยู่ครับไม่ต้องฟ้อง เตะเก่งเตะเก่งพูดเตะเก่ง เดี๋ยวต้องไปหอมแก้มแล้วทีนึง เชื่อที่ ที่บ่นปวดท้องอ่ะ อยากให้ผมดูแล จริงๆทุกคน ทุกคนต้องเชื่อผม ว่านี่คือเรื่องจริง อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆดีแล้ว เชื่อไหมถ้าผมนะ ถ้าผมไม่ดูแลเขา แล้ว เขาไม่สบายอยู่หลายวันสมมติเขาเข้าโรงพยาบาลมาแล้วใครจะเป็นคนทำกับข้าวให้ผมกิน มันก็ไม่มีดิมันก็ไม่มีคนหาข้าวหาน้ำ หาส้มตำให้ผมกินตำส้มตำก็อร่อยคนแบบนี้หายาก จริงๆเราต้องดูแลเขาดีๆ เขาตำส้มตำอร่อยมากถึงจะเผ็ดไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรเราพอกินได้ เราต้องบอกว่าอร่อยอร่อยอร่อยถ้าเราบอกว่าไม่อร่อยมันไม่ได้เพราะเดี๋ยวเขาจะไม่ทำให้กินเราต้องบอกอร่อยทุกจาน ชม เพราะไม่อร่อยคือไม่ได้แบบ แม่แบบมึงทำเองดิพริกเจ็ดเม็ดเห็นไหมเขายังรู้เลยพริกเจ็ดเม็ด จะได้กินดีบัดดีใช่ครับเราต้องบอกทุกอย่างอาหารทุกอย่างอร่อยหมดไม่ว่าจะเค็มมากเปรี้ยวมากอะไรมากมันก็อร่อยหมดสำหรับเขาทำเพราะเราได้กินอีกเราได้กินบ่อยๆเราได้กินทุกวันเพราะเรานอนตื่นบ่ายโมง เจิดจานเดี๋ยวเป็น ทำจาน ใช่ครับ บางครั้งจริงๆนะบางครั้งต่อให้เขาตำส้มตำเขาฝานมะนาวฝานอะไรมามือเขาลอยคอเขาตูดมาก็ไม่เป็นไรคือเราไม่เห็นเราไม่ว่ากัน
ถ้าเราเห็นอ่ะ
ถ้าเราเห็นน่ะเราค่อยน้องๆกินไปให้กำนันจอยกินไป เราไม่ว่า จริงๆแต่ยอมรับครับครูเบียร์เป็นคนทำงานอร่อยมากครับไม่ใช่แกล้งชมชมจริงๆอร่อยมาก ไม่หวานจนเกินไปไม่เลี่ยนอยู่เกินไปเพราะความหวานผมไม่มีผมมีให้ครูหมดแล้วไง ความหวานเราพอดีพอดีอยู่แล้ว
คุณออนคุณออนสะบัดหัว
ใช่ไหม เกือบดีแล้ว อืมจะเข้าทางดีไม่ได้แม่สีเรือนใช่ คุณดูบ้างขนาดที่ผมนอนหลับสบายคนก็ก็ก็ขวัญถึงเด็กทั้งสิบแปดคนอยู่เนี่ย ครูต้องลงมา ต้องมาจัดเก็บข้าวของแล้วต้องกวาดบ้านถูบ้านต้องเตรียมอาหารให้ผมดูดิ ครูสุดยอดขนาดไหน ขนาดผมทำอะไรรู้ไหมผมนอนคน ครูเป็นคนเก่งมากเลยครับจริงๆผมไม่ได้แกล้งชมเขาลงมา หาข้าวหาน้ำหาอะไรผมกินทุกอย่างทุกของของมาทุก ทุกกล่องครูแกะหมดครับ
แล้วพี่แกไหม
แล้วทุกคน ไม่ก็คือครูแกะหมดเลยครูไม่รู้ไม่รู้ว่าสั่งอะไรมาอะไรมาครูแกะหมดเลยเป็นของรีวิวหมด เดี๋ยวเดี๋ยวคุณใจเย็นคุณจะถามเรื่องไข่หายยังนี่ <laughs> อยู่ๆมาถามเรื่องไข่หายยังหายแล้ว ใช่ครับ ครูเก่งมากครูแกะหมดไม่ว่าผมสั่งอะไรมา ฮะ เดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนครับ ธุระ